ตอนนี้กำลังทำขยายศาลานะครับ กำลังขยายศาลานะครับ วัดป่า นะครับ วัดป่าวิเวกวังเวงนะครับ กำลังขยายศาลาออกนะครับ ศาลาหลัง ตัวนี้นะครับ หลังเก่านะครับ เพิ่งทำใหม่ๆนะครับ แต่มันเล็กเกินไปนะครับ ญาติโยมมาทำบุญล้นศาลานะครับ ขยายศาลาออกเพิ่มนะครับ ตัวนี้
อะไร
นี่
สะพานกับรถสะพานบ่เนาะ ขนาดเข้ามาแนวลึกที่นี่ อันนี้ก็ได้
จักเม็ดนี่ เข้ามานี่ 4 เมตรบ่ 5 เมตร โอ้ <laughs> 4 เมตรเหรอ 4 เมตร 4 เมตร 50 โอ้ พอดีเนาะ ขยายออกมา 4 เมตร 50 โอ้ ยาวนี่โหเลอนี่ ยาวนี่
9 เมตร
ยาว 9 เมตร
9 เมตร
โอ้ ยาว 9 เมตร
อ่านเก้าอัน 8 เมตร 60
โอ้
อ่านเก้า
เออ เพื่ออันสังกะสีเนาะ ปลายมันออกไปเนาะ เก้าเนาะ เออ นี่ขยายศาลาครับ เพื่อต้อนรับญาติโยมมาทำบุญ นะครับ ตอนนี้ศาลามันเล็กเกินไปนะครับ ให้ขยายเพิ่มนะครับ อยู่วัดป่านะครับ วัดป่าวิเวกครับ ดูสภาพในวัดนะครับ พื้นที่ในวัด นู่นที่คินโค้งนะเป็น จะทำเป็นศาลา การเปรียญนะครับ แต่ว่ายังไม่มีงบนะครับ กำลังรวบรวมนะครับ บรรยากาศวัดป่านะครับ บรรยากาศวัดป่า วัดป่านะครับ ตอนนี้ นี่ บรรยากาศวัดป่านะครับ นี่ดูบรรยากาศนะครับ วัดป่านะครับ นี่ตัวนี้ศาลานะครับ เป็นศาลาหลังใหญ่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ กำลังหางบอยู่นะครับ ตัวนี้ เราก็ อยู่ศาลาหลังเล็กไปก่อนนะครับ ศาลาหลังนี้ก็ต่อเติมนะครับ ต่อเติมนะครับ นี่ ต่อเติมจากหลังนั้นต่อมาเลยนะครับ ทำเป็นต่างระดับนะครับ สูงกว่าหลังเก่านิดนึงนะครับ กว้าง 5 เมตร กว้าง4 เมตร 50นะครับ ยาว 9 เมตรนะครับ ตัวที่ทำต่อเติมนี่นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังเชื่อมเหล็กครับจะมุงหลังคาครับก็ฝนตกนะครับช่วงนี้ นี่ตอนนี้ก็กำลังจะตกแล้วนี่ครับเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ยังไม่ตกแต่ว่ากำลังจะตกแล้วนะมืดครึ้มมาแล้วนะครับ ก็รีบทำนะครับ บรรยากาศภายในวัดป่านะครับ บรรยากาศวัดป่านี่ก็จะประมาณนี้ครับวัดป่าครูบาอาจารย์นั่นก็อยู่นี่นะเตรียมกำลังจะฉันข้าวนะครับ ถึงเวลาใกล้จะถึงเวลาฉันข้าวแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับวัดป่าช่างก็ทำงานอยู่นี่โอเคครับครูบาอาจารย์อยู่กุฏิหลังเล็กนะครับ กุฏิก็หลังไม่ใหญ่นะครับ หลังเล็กๆนะครับ หลังเล็กๆนะครับ กุฏินี่ก็เป็นศาลาอีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้ศาลามุงหญ้านะครับศาลาหลัง
เดี๋ยวพาไปวัดหลังกับซอก
โอ้โห
ซอกเขามีแล้วเขามีของซอก
นี่โอเคอยู่นะครับ นี่เป็นกุฏิหลังเล็กนะครับ กุฏิหลังเล็กนี่กุฏิหลังเล็กๆนะฮะ